วันนี้เกาะบันเทิงจะพาไปรู้จักกับสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ประดับประเทศ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักวง 4EVE ที่มี member ถึง 7 คน 7 สไตล์ สวยแซ่บเก๋เท่ไม่ซ้ำกัน แล้วถ้าจะพูดถึงความเท่ของสาวคนนี้ บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์สุดๆ ขนาดสาวๆยังกรี๊ดให้กับความเท่ของสาวโจริญกันเป็นแถว โจริญ โจริญ คัมภีรพันธ์ เกิดวันที่ 28 ตุลาคม 2542 เป็นนักศึกษาวิชาภาพยนตร์ คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เธอเคยเล่าว่าชื่อโจริญมาจากการที่เธอมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อเจน พอแม่ตั้งท้องเธอ พ่อก็คิดว่าจะได้ลูกชาย จึงตั้งชื่อว่าโจ สุดท้ายเมื่อเธอได้ลืมตาดูโลกกลายเป็นเด็กผู้หญิง แม่จึงเติมให้เป็นโจริญ ชื่อของเธอเลยดูแปลกแหวกแนวไม่ซ้ำใคร และเติบโตขึ้นเป็นผู้มาพร้อมกับความสดใส ร่าเริง และยังมีดีทั้งการร้องและเต้นด้วยค่ะ โจริญรักการเต้นมาก เพราะจุดเริ่มต้นของเธอมาจากการเต้นแจ๊ส เธอเคยลงเรียน basic dance แต่ดันเข้าห้องผิดเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการเต้นแจ๊สแทน เธอหมั่นฝึกเต้นอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งเข้าชั้นมัธยมปลาย เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ จึงทำให้เธอเลิกเรียนเต้นเพื่อที่จะจริงจังกับชีวิตมากขึ้น แต่สุดท้ายการเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอ ก็กลายเป็นสิ่งจุดประกายให้เธอเป็นโจริญ4EVE ในทุกวันนี้ล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ